เย็นนี้แม่ก็จะมาทำน้ำซุปชาบูใส่ดอกแคให้เด็กๆทานนะคะ เพราะว่าน้ำซุปเนี่ยทำไว้ตั้งแต่เช้าแล้วเหลือนิดหน่อยแม่ก็เลยมาเติมดอกแคให้นะคะ แล้วก็เติมต้นหอมโรยไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ น้ำไม่ต้องปรุงแล้วเพราะว่าแม่ปรุงไว้ตั้งแต่เช้าแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็จะมาทำผัดเต้าหู้หมูสับใส่แครอทให้เด็กๆทานนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้เข้าไปทอดให้เกรียมนิดนึงนะคะ ให้กรอบๆหน่อยค่ะ แล้วก็ ตักขึ้นมานะคะ เมื่อกรอบเสร็จแล้วเนี่ยก็ตักขึ้นมาแม่ก็จะใส่กระเทียมเข้าไปนะคะ เพื่อผัดให้น้ำมันของของหม้อเนี้ยหอมนะคะ ของผัดในการเนี้ยหอม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็จะใส่หมูสับเข้าไปนะคะ แล้วก็เติมน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้ขลุกขลิก จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสจีน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้หมูสุกแล้วแม่ก็จะใส่แครอทนะคะแล้วจากนั้นก็ผัดให้แครอทสุกนะคะ แม่ก็จะใส่เต้าหู้ที่เราทอดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ต้นหอมโรยเข้าไปนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะทำเป็นเมนูง่ายๆนะคะ แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งเมนูก็คือเต้าหู้ปลาทอดไร้น้ำมันนะคะ วันนี้ก็จะเอามาทอดโดยใช้ไฟประมาณ สองร้อย องศา ห้า นาทีนะคะ เข้าไปเพื่อให้ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มนะคะพออีก ห้า นาทีแล้วเนี่ยแม่ก็จะเอามากลับด้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับด้านครั้งนี้แม่จะใช้แค่ สอง นาทีค่ะ เพราะว่ามันค่อนข้างสุกทั่วถึงแล้วเนาะ แม่ก็ใช้ประมาณ สอง นาทีก็จะได้กรอบพอดีค่ะ ออกฟูๆนิดนึงนะคะ มีแตกนิดหน่อยค่ะ แต่ก็อร่อยมาก น้องนาต้ากับไนตันกินเกลี้ยงเลยค่ะ หลังจากที่ทำอาหารเสร็จแล้วเนี่ยเด็กๆก็รีบมากินข้าวโดยที่ไม่ต้องนัดหมาย <laughs> ไม่ต้องเรียกเลยนะคะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอแม่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ แล้วพบกับแม่ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ